ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับหมอดูราหูนะครับราหูดูดวงดูดวงกับหมอดูราหูนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปรับฟังการพยากรณ์ดวงรายปักษ์นะครับประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับการพยากรณ์ของผมนั้นนะครับเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมภาพกว้างๆนะครับก็จะมีบางท่านที่ตรงบ้างบางท่านที่ไม่ตรงบ้างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดของท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ก่อนจะไปรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็หากตรงก็พิมพ์คำว่าสาธุหรือว่าน้อมรับพรกันหน่อยนะครับขอบคุณครับ ชาวราศีกุมภ์นะครับชาวราศีกุมภ์เป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับชาวราศีกุมภ์เป็นคนธาตุลมนะครับชาวราศีนี้เป็นชาวราศีที่มีพลังและก็ความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างมากนะครับ รักอิสระเสรีนะครับไม่ชอบให้ใครมาบงการไม่ชอบให้ใครมาบังคับนะครับชอบความเป็นผู้นำนะครับเป็นคนใจนักเลงนะครับแล้วก็ตรงไปตรงมาเป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับมากกว่าเป็นคนที่แบบชอบให้คนอื่นช่วยเหลือนะครับ อันนี้ก็คือนิสัยของชาวราศีกุมภ์นะครับต่อมาเรามาฟังดวงรายปักษ์กันนะครับในปักษ์นี้นะครับคำว่าปักษ์นี้ก็คือวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ การงานยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีนะครับอันเนื่องมาจากว่ามีดาวศุกร์มาคอยช่วยนะครับดาวศุกร์เป็นราชาโชคนะครับ แต่ด้วยด้วยตัวเนื้องานเองแล้วเนี่ยการงานยังค่อนข้างติดขัดและมีปัญหาค่อนข้างเยอะในปักษ์นี้นะครับ อาจจะต้องคอยให้เพื่อนคอยช่วยแล้วก็คอยแก้ไขให้นะครับหากท่านทำเพียงลำพังนี่อาจจะไม่สำเร็จนะครับในปักษ์นี้นะครับ ค่อนข้างจะหนักออการนะครับในเรื่องของการงานนะครับปัญหาคาราคาซังเยอะแยะมากมายนะครับ อีกทั้งปัญหาในเรื่องของปัญหาเก่าทั้งปัญหาเก่าปัญหาใหม่นะครับยังเคลียร์ไม่จบนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบต้องให้คนอื่นคอยช่วยนะครับถึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยแต่ว่าการเงินนี่ถือว่าดีมากๆนะครับของท่านนะครับ การเงินของท่านดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเดือนนี้มีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับ เข้ามานะครับมีโอกาสได้เงินก้อนเงิน ได้เงินก้อนนะครับมีโอกาสได้ ได้เงินจากการ ทำงานนะครับมีโอกาสได้เงินจาก สิ่งที่ท่านลงทุนไปแล้วนะครับ หรือว่ามีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์เลยก็ว่าได้นะครับในเดือนนี้นะครับ เป็น เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการเงินถือการเงินถือว่าดีนะครับการเงินถือว่าดีนะครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับถือว่าดีมากๆนะครับการเงินนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ความรักเนี่ยความรักก็เหมือนจะดีนะครับสำหรับคนโสดเนี่ยคนโสดเนี่ยได้เจอคนที่ถูกใจเจอคนที่ใช่นะครับ เป็นความรักที่มหัศจรรย์เพราะว่าดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ แต่ว่าดาวอาทิตย์อยู่ในราศีเมถุนเนี่ยมันเป็นพินทุบาทนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ความรักที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นความรักที่ไม่บริสุทธิ์ใจสักเท่าไหร่นะครับ ต้องสืบประวัติสืบภูมิหลังกันหน่อยนะครับ ว่าเขามาแบบบริสุทธิ์ใจหรือไม่เขามาแบบโสดสนิทหรือไม่นะครับ อาจจะมีปัญหาตามหลังมานะครับ อาจจะมีภาระตามหลังมาได้นะครับ หากเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจออกไปนะครับ โปรดระมัดระวังตัวในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะครับ ในเรื่องของคนมีคู่แล้วนะครับ คนมีคู่แล้วเนี่ยก็ ความรักก็ออกมาในทางที่ดีนะครับ มีความรักที่ดี มีชีวิตที่คู่ที่ราบรื่นดีนะครับ แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของการนอกใจให้ดีๆแล้วกันนะครับ อาจจะมีมือที่สามเข้ามาได้นะครับ ก็ หากเราเผลอใจไปปัญหามันก็จะตามมานะครับ มันจะไม่จบง่ายๆนะครับ ก็ต้องมาระมัดระวังตัวนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ สำหรับโรคภัยไข้เจ็บก็ ไม่มีอะไรน่ากังวลในปักนี้นะครับ ก็ ปักนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ